มารวยชวนฟัง ถ้าคุณไม่มีเวลาอ่าน เราจะมาอ่านให้คุณฟัง หนี้ท่วมหัวต้องเอาตัวให้รอด ที่มาบทความ ห้า เทคนิคจัดการหนี้ท่วมหัว จากเว็บไซต์ setinvestnow ดอท คอม โดยทิติเมธโภคชัย ฝ่ายพัฒนาความรู้ผู้ลงทุน ตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทย การมีหนี้สินไม่ใช่ตราบาปในชีวิต หากรู้จักวิธีสร้างเกราะป้องกันหนี้สิน ด้วยวัคซีนด้านการบริหารจัดการให้เป็น แต่ถ้าก่อนหนี้แล้วหนี้เริ่มท่วมหัวและเอาตัวไม่รอด ก็ต้องเริ่มต้นเรียนรู้ และเลือกใช้เทคนิคในการปลดหนี้ เพื่อสร้างอนาคตที่มั่นคง โดยไม่มีหนี้สินเกินตัว ไม่ว่าหนี้จะมีมากน้อยเพียงใด ก็ต้องมีวิธีที่จะทำให้ตัวเองหลุดพ้นจากความเป็นหนี้ได้เสมอ สำหรับเทคนิคการจัดการหนี้เบื้องต้น มี ห้า วิธีดังนี้ค่ะ วิธีที่หนึ่ง มีแรงจูงใจ แรงจูงใจถือเป็นกุญแจดอกสำคัญที่ขับเคลื่อนให้การหลุดพ้นจากภาระหนี้สินทำได้เร็วขึ้น โดยต้องมีความปรารถนาที่หลุดพ้นออกจากหนี้สิน แม้ว่าการปลดหนี้จะไม่ใช่เรื่องง่ายที่จะทำได้ภายในชั่วข้ามคืน แต่หากรักษาแรงจูงใจไว้ได้ และมองไปในระยะยาวที่จะเกิดขึ้นกับชีวิตของตัวเอง ก็จะช่วยกระตุ้นให้หลุดพ้นออกจากความเป็นหนี้ได้เร็วขึ้นค่ะ วิธีที่สอง มีแผนการ เมื่อพยายามปลดหนี้ก็จำเป็นต้องมีแผนการว่าจะจัดการกับหนี้อย่างไร เช่น ลดรายจ่าย สร้างรายได้ เพื่อให้มีเงินก้อนมากขึ้น จ่ายหนี้โดยมีการจัดลำดับว่าจะจ่ายหนี้ประเภทใดก่อนหลัง หรือมีแผนการเพื่อเตรียมเจรจาประนอมหนี้ หากจ่ายหนี้ไม่ไหว เป็นต้น วิธีที่สาม เสียสละและลงมือทำ หากต้องการปลดหนี้ก็ต้องเสียสละบางอย่าง เช่น หยุดช้อปปิ้ง งดการทานอาหารนอกบ้าน งดการเดินทางท่องเที่ยว ลดค่าใช้จ่ายที่ไม่จำเป็นลง และเมื่อมีเงินเหลือมากขึ้น ก็ต้องนำเงินไปจ่ายหนี้ ถึงแม้ว่าการใช้ชีวิตต้องมีการเปลี่ยนแปลงด้านการใช้เงิน ซึ่งอาจเป็นเรื่องยาก แต่ถ้ามีเป้าหมายเพื่อลดปลดหนี้ ก็ต้องทำให้ได้ค่ะ วิธีที่สี่ รู้ขีดจำกัดของตัวเอง แม้การประหยัดลดค่าใช้จ่ายเพื่อนำเงินไปปลดหนี้จะเป็นสิ่งที่ดีและทุกคนลงมือทำได้ทันที แต่ต้องรู้ขีดจำกัดของตัวเองด้วย ต้องแน่ใจว่าเมื่อทำแบบนี้แล้วยังคงดำเนินชีวิตได้ตามปกติ มีเงินใช้จ่ายเพียงพอและเหมาะสม อย่าลืมว่าการพยายามปลดหนี้ไม่ได้หมายความว่าการใช้ชีวิตต้องขัดสน ดังนั้นต้องคำนึงถึงคุณภาพชีวิตของตัวเองและคนรอบข้างด้วยค่ะ และวิธีที่ห้า ไปให้ถึงเส้นชัย การได้รู้ว่ายังมีเส้นชัยรออยู่ข้างหน้า อาจดูเหมือนว่ากว่าจะเป็นผู้ชนะหรือไม่มีหนี้สิน อาจจะใช้เวลานานพอสมควร แต่ทุกคนจะไปถึงเส้นชัยได้แน่นอน ตราบใดที่ยังเดินตามแผนและไม่ยอมแพ้ระหว่างทาง ดังนั้น ครั้งต่อไปหากไม่ต้องการกลุ้มใจกับภาระหนี้สิน การก่อหนี้ต้องถามตัวเองว่า ก่อหนี้มาเพื่ออะไร ควรก่อหนี้ตอนนี้หรือไม่ และถ้าจำเป็นต้องก่อหนี้จริงๆ สามารถจ่ายหนี้ได้ตามกำหนดและไม่ทำให้ตัวเองเดือดร้อนได้หรือไม่ ที่สำคัญควรก่อหนี้พอเหมาะสม และต้องไม่บั่นทอนชีวิตและความมั่นคงในวันข้างหน้าค่ะ คุณสามารถอ่านหนังสือดีๆ ทางด้านการเงิน การลงทุน เพิ่มเติมได้ที่ห้องสมุดมารวยค่ะ เปิดโลกแห่งการลงทุน มารู้ที่มารวย